จินตนาการถึงภาพที่น่าทึ่งยิ่ง พระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งประเทศไทย ทรงเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผสมผสานระหว่างประเพณีวัฒนธรรมความสัมพันธ์ทางการทูตและจิตวิญญาณอย่างแน่นแฟ้น มันคือเรื่องราวที่ดึงดูดใจและเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การเยือนนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นพิธีกรรมทางศาสนาแต่ยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ระหว่างสองชาติที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มาดูกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไร และทำไมมันจึงน่าสนใจมากขนาดนี้ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 11:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวง ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ตั้งอยู่ในกรุงปักกิ่ง มีอายุมากกว่า 1,000 ปี ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ พุทธศาสนาของจีน เพื่อทรงสักการะพระพุทธรูปองค์สำคัญอย่างพระพุทธเจ้าศกมุนีรวมถึงพระบรมสารีริกธาตุอันล้ำค่า หรือที่เรียกกันว่าพระเขี้ยวแก้ว ทั้งสองพระองค์ทรงเดินทางไปด้วยพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเคารพและความสอน ทัตทา ตลอดเส้นทางสู่วัดมีชาวพุทธศาสนิกชนชาวจีนจำนวนมากที่ตื่นตัวเฝ้าต้อนรับพระองค์อย่างอบอุ่นและเคารพนับถือ โดยมีการบรรเลงดนตรีพื้นบ้านจีน เพื่อเพิ่มบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ และเป็นมิตร เมื่อพระราชดำเนินถึงวัดหลิงกวง พระมหาคณาจารย์เหยียนเจวะผู้ดำรงตำแหน่งประธานพุทธสมาคมจีน พระอาจารย์ฉางจ้างเจ้าอาวาสของวัดหลิงกวง รวมถึงตัวแทนระดับสูงจากสำนักงานกิจการศาสนาแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน และเลขาธิการพุทธสมาคมจีนล้วนมารอ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทาน รับเสด็จอย่างสมพระเกียรติพวกเขาทั้งหมดแสดงถึงความสนใจและความร่วมมือ ระหว่างสองประเทศในการรักษาประเพณีทางศาสนาไว้ ในการเยือนครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จเข้าสู่วิหารหยวนทง ซึ่งเป็นสถานที่ภายในวัดเพื่อทรงสักการะพระพุทธรูปพระศากยมุนีทรงถวายเครื่องสักการะต่างๆ เช่น ต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ธูปเทียนแพที่โต๊ะหน้าพระแท่นบูชา จากนั้นทรงจุดธูปและเทียนเพื่อแสดงความนมัสการอย่างสุดซึ้งก่อนที่จะทรงกราบไหว้เพื่อแสดงความเคารพ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก การกระทำเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นภาพว่าพิธีกรรมทางพุทธศาสนานั้นไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของความเชื่อ ต่อยังเป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำประเทศที่ลึกซึ้ง ต่อจากนั้นพระราชดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์เพื่อทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว และพระพุทธรูปอีก3องค์ได้แก่พระทีปังกรพุทธเจ้า พระศากยมุนีพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้าที่นี่ทรงถวายเครื่องสักการะเช่นกันรวมถึงจุดธูปและเทียนทองน้อยเพื่อแสดงความเคารพต่อพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยพระบรมสารีริกธาตุคือส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในพุทธศาสนา และพระเขี้ยวแก้วนี้เป็นตัวอย่างที่ ดีที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาประวัติศาสตร์ทางศาสนาไว้บรรพชิตจีน ยังได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเพิ่มความยิ่งใหญ่ ในการประกอบพิธีก่อนที่พระองค์จะทรงกราบไหว้ที่พระแท่นอีกครั้ง ในช่วงเยือนนี้ประธานพุทธสมาคมจีนได้ถวายพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุไวยประภาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นเครื่องสักการะที่มีความหมายลึกซึ้ง และเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงถวายประติมากรรม พระโอโลกิเตศวโรพิษแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่แสดงถึงความเมตตาและการคุ้มครองในพุทธศาสนาเสร็จสิ้นพิธีแล้ว พระราชดำเนินไปยังฐานขององค์พระมหาเจดีย์ทรง พระดำเนินเวียนขวาเพื่อทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้ที่บรรยายพุทธประวัติและภาพพระอรหันต์500 พระองค์โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงได้อธิบายให้ฟังอย่างละเอียด ซึ่งช่วยให้ ผู้ชมเข้าใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาได้ดียิ่งขึ้น สมควรแก่เวลาแล้ว พระองค์จึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับสู่โรงแรมไชนาเวิลด์ในกรุงปักกิ่ง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป พระบรมสารีริกธาตุนี้หรือพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงมีความสำคัญมากกับประเทศไทย เพราะรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวในประเทศไทยถึง2 ครั้ง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนไทยได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและความผาสุกซึ่งแสดงถึงความจริงใจ และมิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับจีนอย่างชัดเจน ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2555 เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและครั้งที่2ประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 รวมถึงการฉลองครบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทย จีน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าการแบ่งปันวัตถุศักดิ์เช่นนี้สามารถเสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างไร แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจจะก่อให้เกิดการถกเถียง บางคนอาจเห็นว่าการเยือนเช่นนี้เป็นเพียงพิธีกรรมแต่คนอื่น อาจมองว่ามันเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแม้จะมีข้อแตกต่างทางการเมือง หรือความคิดเห็นที่หลากหลายแต่การแบ่งปันศาสนาสามารถเชื่อมโยงหัวใจของประชาชนได้จริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่คุ้มค่าที่จะพิจารณา คุณคิดอย่างไรกับบทบาทของการเยือนเช่นนี้ในการเสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของมิตรภาพ หรือคุณมีมุมมองอื่นๆ ที่น่าสนใจมาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องความคิดเห็นกันเถอะ